และเปรตอสุรกายตนนั้น ก็ได้พูดกับหลวงปู่แหวนว่า จะไปได้หรือยัง มาอยู่ที่นี่นานเกินไปแล้ว ออกไปจากที่นี่ซะ ไม่อย่างนั้น จะฆ่าให้ตายอยู่ที่นี่ แต่หลวงปู่แหวน ท่านเป็นพระธุดงค์ที่มีจิตใจเข้มแข็งมาก ซึ่งท่านก็ไม่ได้สนใจในคำขู่ของเปรตอสุรกายตนนั้นแต่อย่างใด และท่านได้ตอบเปรตตนนั้นไปว่า หากการฆ่าชีวิตอาตมาแล้ว มันทำให้โยมเป็นสุข จะฆ่าจะแกล้งก็ทำเลย ถ้าหากทำแล้ว มันช่วยให้โยมหมดทุกข์ก็ทำไปนะ แต่ถ้าทำแล้ว ได้บาปได้กรรมติดตัวเพิ่ม มันก็จะกลายเป็นผลร้ายต่อตัวของโยมเอง หลังจากที่หลวงปู่แหวนพูดจบ ดูเหมือนว่าเปรตตนนั้นจะชะงักไปครู่หนึ่งแต่มันก็ยังไม่ลดความเกลี้ยกล่อมที่แสดงออกมายังคงใช้มือยักกวัดแกว่งข่มขู่หลวงปู่อยู่แบบนั้น จนถึงเวลาใกล้เช้า ร่างของเปรตอสุรกายตนนั้น ก็อันตรธานหายไปอีกครั้ง เวลาได้ผ่านไปอีกหลายคืน ที่หลวงปู่แหวนได้อยู่ที่ถ้ำแห่งนี้ ซึ่งในทุกค่ำคืนท่านก็ได้เจริญภาวนา สวดบทแผ่เมตตาพร้อมทั้งบทสวดต่างๆอีกหลายบท และได้แสดงธรรมเทศนาอยู่คนเดียวเพราะหลวงปู่ท่านเชื่อว่าเปรตอสุรกายที่แฝงอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ก็คงจะได้ยินและรับฟังด้วย หลวงปู่แหวนก็ได้ทำอยู่อย่างนั้นเป็นเวลาแรมเดือน จนคืนวันหนึ่ง หลังจากที่ไม่ปรากฏกายมาเป็นเวลานานนับเดือนเปรตอสุรกายตนเดิมก็ได้กลับมาปรากฏกายอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ ท่าทางและอากัปกิริยาของอสุรกายได้เปลี่ยนไป โดยเขาได้มานั่งอยู่เบื้องหน้าของหลวงปู่แหวนด้วยอาการนอบน้อม เมื่อหลวงปู่ท่านเห็นอย่างนั้น จึงได้กำหนดจิตแผ่พระคาถาเมตตาไปให้ ซึ่งเจ้าเปรตอสุรกาย ก็ทำท่าน้อมรับและไม่มีท่าทีจะปฏิเสธแต่อย่างใด จากนั้น หลวงปู่แหวนก็ได้กำหนดจิตสอบถามเปรตอสุรกายไปว่า อดีตที่ผ่านมา โยมได้ไปสร้างกรรมอะไรไว้ ตายไปถึงได้มาทุกข์ทรมานเช่นนี้ ซึ่งในครั้งนี้เจ้าเปรตอสุรกายก็ยอมตอบคำถามของหลวงปู่ท่านกลับมา โดยเขาบอกว่า